คนอยู่ในค่ายก็เลยมารอก่อน
อ๋อจะรู้
ครับสวัสดีครับนายครับนาย
ครั้งที่แล้ววันนี้วัตถุประสงค์เพื่อที่จะมากราบรายงานถึงความคืบหน้าในการดำเนินการ ส่วนให้ทราบนะครับว่าปปช.ได้ทบทวนมติ ก็ยังไม่ได้สั่งก็ขอให้ลงที่ว่า
ได้ ซึ่งผมคนนั้นแหละผมผู้ที่รับหนังสือคนนี้แหละ นะครับ ผมได้ไปเรียนท่านแม่ทัพภาคที่ 2ว่า ท่านให้ดำเนินการต่อเรื่องนี้ยังไง ท่านก็เลยมอบหมายให้ผมเป็นผู้ดำเนินการต่อ
ภารกิจวันนี้ สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ 14 ที่เราได้มายื่นหนังสือที่กรมน.ภาค 2 เพื่อที่จะขอให้ทางผู้ที่เกี่ยวข้องทบทวนมติ ของปปช.ที่จะมีคำสั่งไล่บุคลากรทางการศึกษา ออกจากราชการจำนวน 50-60 ราย หลังจากที่เราได้มายื่นเอกสารที่กรมน.แล้ว ต่อมาวันที่ 9 กันยายน ทางกองทัพได้กรุณาแจ้งให้ทราบว่าปปช.ได้แจ้งให้ทางกองทัพทราบว่าการที่มูลความผิดของปปช.นั้นได้เลื่อนออกไป